สองพันยี่สิบสี่ ถ้าผมจะตั้งคำถามว่าคุณซื้อทองกันหรือยังเอ๊ะไม่น่าใช่ คุณซื้อพลาดกันหรือเปล่า ก็ไม่น่าจะใช่ หรือว่ามีดอยกันหรือเปล่า ปีนี้ก็ไม่น่าจะเยอะนะ เพราะอะไรทราบไหมฮะ สองพันยี่สิบสี่ กลายเป็นปีกระทิงทองคำของประเทศไทย จริงๆทั่วโลกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าเลือกว่าเรื่องนี้ก็เพราะว่าทุกคนผมเชื่อว่านะฮะเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นเลยครับจนกระทั่งมีวลีติดปากว่าทำไมคนซื้อทองคำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยยังก็คิดว่ามันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูเหมือนว่าจะเป็นคำพูดที่ไม่ได้แปลกหรอกครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้เราเลือกเรื่องนี้มาก็เพราะว่าปีนี้เป็นปีของมหาทองคำจริงๆนะครับ กระทิงทองเนี่ยนะครับทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดในแง่บาทต่อบาททองคำนะครับพูดง่ายๆว่าทองในรูปเงินบาทเนี่ยนะครับมีสถิติครั้งแล้วครั้งเล่าบางช่วงบางตอนให้ผลตอบแทนเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำไปครับที่พูดถึงตรงนี้ก็เพราะว่าสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมเนี่ยน่าจะไม่มีสีสันอะไรกันแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นราคาทองคำผมถามอยู่เสมอว่าเราจะได้เห็น ทำลายสถิติเดิมเกิดขึ้นหรือไม่ ผมว่าเราจะได้เห็นเสมอกับสถิติเดิมขึ้นหรือไม่ ขอเอาใจช่วยนะครับว่าสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเกิดปาฏิหาริย์หรือไม่ แต่ถ้าดูแล้วอารมณ์ประมาณนี้น่าจะพูดได้แล้วนะครับว่าทองคำในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับสถิติเท่าที่ผมจับทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะในแต่ละเดือนช่วงแต่ละไตรมาสเรากลับไปดูกันนิดนึงครับว่าปัจจัยบวกอะไร แรงส่งอะไรที่ทำให้ตบราคาทองคำขึ้นสูงขนาดนี้ยังกับว่าชั่วชีวิตคนหนึ่งที่เคยซื้อทองคำมาไม่เคยเห็นมาก่อนกันเลยนะครับรู้ไหมฮะว่าในปีนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมีนาคม สี่ ครั้ง เมษายน เก้า ครั้งนะฮะกรกฎาคมเหลือแค่ครั้งเดียวเท่านั้น จากนั้นก็ทิ้งช่วงไปเลยครับจนกระทั่งตุลาคมขึ้นมาทั้งหมด เจ็ด ครั้งด้วยกันนะครับนี่คือในแต่ละเดือนของราคาทองคำในประเทศไทยที่ทำสถิติ นิวไฮ หรือว่าสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ ถ้าจะนับครั้งกันจริงๆเนี่ยนะครับมีไม่ต่ำกว่า สามสิบ ครั้งตลอดทั้งปีนี้ครับทีนี้ปรากฏว่าในแต่ละช่วงแต่ละตอนของปีนี้ทำไมเป็นกระทิงทองคำรู้ไหมฮะถ้าผมปักหมุดตั้งแต่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และไล่มาในแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยนะครับทองคำในบ้านเราในรูปของบาททองคำเนี่ยนะครับเคยขึ้นไปถึงสูงสุดเลยนะฮะจับสถิติที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของบ้านเรานะครับที่ทองคำแท่ง สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท แล้วก็ไปเทียบกันที่ หนึ่ง มกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่าสูงสุดของทองคำที่เป็นส่วนต่างขึ้นปีนี้เนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ หวานจริงๆนะฮะนั่นคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำรู้ไหมครับว่าให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ผมว่าแม้แต่คนขายทองคำในบ้านเราก็ไม่เคยเห็นใครที่เป็นนักสะสมทองคำก็ไม่เคยเจอ คนที่อาจจะซื้อทองคำนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ยังไม่เคยที่จะบอกว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น นี่คือสูงสุดระหว่างปีนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะมานับเอาแค่จบสัปดาห์ที่สามของธันวาคม เทียบกับ หนึ่ง มกราคมของ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่าความร้อนแรงแผ่วลงนะครับเพิ่มขึ้น แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำก็ประมาณ ยี่ สิบหกจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แค่ ยี่สิบหกจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสวยแล้วนะฮะ และนั่นก็หมายความว่าการลงทุนทองคำในรูปบาททองคำของปีนี้เนี่ยเป็นการให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับในรอบไม่ต่ำกว่า สี่ ปีขึ้นไป หรืออาจจะเป็นร่วมทศวรรษก็ได้ครับ จากทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับใครซื้อทองคำช่วงไหนอะไรยังไงบ้างต้องยอมรับนะครับว่าถ้ามีทองคำกันตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วไม่ขายเลย แล้วไม่ขายเลยนะฮะโอ้โหแล้วคุณมาขายเอาตอน สามสิบ ตุลาคมผลตอบแทน สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คำถามคือลงทุนอะไรให้ผลตอบแทนเพียงแค่ระยะเวลา เก้า เดือนได้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอีกแล้วครับ แล้วก็ไม่แน่ใจครับว่าในอนาคตจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่สำหรับทองคำในประเทศไทยต่อไปนะฮะ ถ้าเราดูกันทั้งหมดเราก็จะพบว่าอย่างนี้ครับ หก เดือนแรกนะฮะ ของทองคำบ้านเราเนี่ยนะครับเอาแค่เฉพาะ หนึ่ง มกราคมจนจบ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเนี่ยนะ หก เดือนแรกเนี่ยทองคำสุทธิเพิ่มขึ้น หกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ยี่สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ พูดภาษาชาวบ้านก็ได้ครับ เล่นแค่เฉพาะครึ่งแรกของปีนี้ก็กำไรแล้ว ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ บวกไปอีก สาม เดือนถัดมาจบตุลาคมขึ้นไปเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถือแล้วยังมาต่อช่วงประมาณไตรมาสสุดท้ายมันมีลงนะครับ และในที่สุดเราก็เห็นเลยครับว่าทำไมตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สาม ธันวาคม ทองคำจึงเหลือผลตอบแทน ซึ่งเคยสูงจาก สามสิบเอ็ด มาเหลือเพียงแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจากเราที่เห็นตรงนี้ หก เดือนแรกผมก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับว่าแต่ละเดือนเดือนไหนรู้กันไหมทบทวนความจำกันนิดนึงว่าทองคำเริ่มที่จะมีกระทิงเข้าไปชน และทำให้ราคาทองคำในเดือนนั้นพุ่งสูงสุดในเดือนไหนกันแน่อ่ะดูกันเลยนะครับเดือนมิถุนายนนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยทองคำบ้านเราสุทธิเพิ่มขึ้น สามร้อย บาท ก็แค่ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ พอมิถุนายนเสร็จมาถึงพฤษภาคมเริ่มไปต่อ ราคาทองคำสุทธิในเดือนพฤษภาคมบ้านเราเนี่ยขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำบวก ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าขึ้น สอง เดือนแล้วนะฮะแม้ว่ามันจะไม่แรงพอออกจากพฤษภาคมมาเมษายนเนี่ยนะครับเริ่มกระฉูดเลยนะฮะทองคำในเดือนเมษายนบ้านเราสุทธิเพิ่มขึ้น สองพันห้าสิบ บาทเฉพาะเดือนเดียวในเมษายนเท่ากับเพิ่มขึ้น ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่จบแค่นี้ครับพอจากเมษายนเนี่ยนะครับในที่สุดเนี่ยนะฮะเราถอยกลับไปแล้วก็จะพบว่ามีนาคมเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นถึง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะฮะหรือว่า สิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าถอยกลับขึ้นไปข้างบนอีกก็คือกุมภาพันธ์นี่นะครับทองคำในเดือนนั้นเพิ่มขึ้น สี่ร้อย บาทประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และมกราคมของ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยทองคำบ้านเราขึ้น ห้าร้อยห้าสิบ บาทประมาณ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่า เดือนที่ทองคำเร่งและแรงแรงที่สุดในประเทศไทยคือมีนาคมเป็นต้นมาครับมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาประมาณ เจ็ด เดือนเต็มๆนะฮะที่ราคาทองคำในประเทศนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับนั่นก็เป็นผลมาจากอะไรครับแน่นอนทองคำบ้านเราต้องอิงกับทองคำตลาดโลกทองคำในตลาดโลกนี่นะครับพุ่งสูงมาเรื่อยๆตั้งแต่เริ่มที่จะรู้แล้วว่าธนาคารกลางสหรัฐต้องลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปีและนั่นก็หมายความว่าข่าวนี่นะครับเกิดมาเรื่อยๆตั้งแต่กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาจนกระทั่งถึงเดือนกันยายนนะครับนอกเหนือจากว่า แบงก์ชาติอเมริกาจะเริ่มลงดอกเบี้ยในกันยายนแล้วรู้ไหมครับว่าช่วงนั้นเกิดอะไรกันขึ้น การรบราฆ่าฟันสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสติดอาวุธนี่แหละครับเป็นปัจจัยหนึ่งที่เสริมขึ้นไปนะฮะปัจจัยตัวที่สามคืออะไรทราบไหมครับธนาคารกลางจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยซื้อทองคำติดต่อกันสิบแปดเดือนไม่มีเดือนไหนหยุดเลยจนกระทั่งมาหยุดเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแรก และหลังจากนั้นเขาไม่ซื้อเลยหกเดือนติดต่อกันแต่ถ้านับว่าสิบแปดเดือนซื้อจนกระทั่งจบพฤษภาคมมันก็กินเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาและพฤษภาในปีนี้ถูกไหมฮะก็เป็นอีกปัจจัยตัวที่สามที่ดันราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นประกอบกับเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐเฉลี่ยกันทั้งปีนี้อ่อนค่าครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีส่วนทำให้ราคาทองคำเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นจึงกลายเป็นปี มหาโชคทองคำปีกระทิงทองทองคำที่ทำให้ตอนนี้ทุกคนเนี่ยนะครับถ้าใครซื้อตั้งแต่ต้นปีจนถึงปีนี้เอาแค่ไม่ต้องกลับไปซื้อในอดีตซื้อแค่ต้นปีจนถึงเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมคุณกำไรหน่อๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วแต่ถ้าคุณถือมาถึงสัปดาห์ที่สามของธันวาคมเหลือแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มันก็สวยจริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจนกระทั่งราคาทองคำที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เมื่อสามสิบตุลาคมก่อนจะถึงวันฮาโลวีนวันเดียวเนี่ยทองคำแท่งอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทและรูปพรรณอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับดีใจด้วยนะครับสำหรับหลายท่านที่เล่นทองคำในปีนี้อย่างที่ผมบอกไปครับถ้าเข้าตั้งแต่ต้นปีก็สบายใจได้แล้วถ้าหากว่ามาเข้าตอนช่วงตั้งแต่มีนาคมมันอาจมีโอกาสติดดอยเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ยังดีนะครับไล่มาถึงตุลาคมได้เกิดนิวไฮเกิดขึ้นเป็นนั่นเองนะครับคำถามที่จะเกิดขึ้นต่อไปถามผมณเวลานี้ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับว่า สองพันยี่สิบห้า ทองจะแรงอย่างนี้ไหม ทองจะไปไกลกว่านี้ไหม ทองจะผันผวนมากกว่าเดิมไหมแล้วขาขึ้นของทองจะต่อจากปีนี้หรือไม่ผมทิ้งคำตอบไปตรงนี้นะครับว่าของอะไรขึ้นสูงๆแล้วฐานสูงๆแล้วปีต่อไปเนี่ยมันจะสูงหรือเปล่าล่ะครับถ้าปีนี้อย่างที่เรากำลังคุยอยู่จบกันตรงที่ว่าทองคำประเทศไทยในแง่บาททองคำโต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โหปีหน้ายังจะมีทองคำขึ้นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันอีกเหรอครับยกเว้นแต่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่น่ากลัวเขย่าโลกนั่นเองนะฮะเหมือนอย่างที่ในปีนี้คนอยู่ในภาวะที่กลัวหลายๆอย่างเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดจริงๆแม้ว่ามันจะยังไม่เป็นสงครามโลกครั้งที่สามที่หลายคนพูดถึงกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ดีใจถือว่าเป็นรางวัลแก่ชีวิตสำหรับนักลงทุนสายทองคำที่ตัดสินใจลงทุนได้ถูกต้องถูกเวลาถูกจังหวะเข้าได้เร็วออกได้เร็วเพราะฉะนั้นปีนี้คุณกำไรไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับปีกระทิงทองทองคำนั่นเองครับ